ตะกรุดเม็ดแรกหลุดสุดเจ็บปวด ระยะเวลาผ่านมาแล้วเป็นเดือนที่โค้กได้รับการดูแล ผลของการรักษาไปในทิศทางที่ดี ในแต่ละวันที่ทีมเจ้าหน้าที่และทีมอาสาเจอ เรื่องราวของโค้กสะท้อนถึงการแก้ปัญหาระยะยาวได้เป็นอย่างดีเลยครับกลุ่มอนุรักษ์ช่วยเหลือสัตว์ป่าเป็นกลไกสำคัญหนึ่งในการช่วยเหลือ งบประมาณที่ได้จากการบริจาคมีส่วนสำคัญอย่างมากครับ เพราะสัตว์ป่วยช้างป่วยเขารอไม่ได้ เขากำลังต่อสู้กับความตาย เขากำลังขอต่อลมหายใจสุดท้าย ในการปฏิบัติงานแต่ละครั้งมีปัญหามาก ถ้าไม่ได้รับความร่วมมือ คำว่ารอกับคำว่าทำทันทีมันต่างกันครับ
หิวอะดิขึ้นมา
เอาล่ะ สรุปอาการของโค้กวันนี้เลยครับ หลากหลายอาการจริงๆ ที่พี่ๆเขาต้องเจอลุกขึ้นมาด้วยอาการหงุดหงิด เพราะพี่โดนปลุกยังนอนไม่เต็มอิ่ม มาปลุกทำไม วันหยุดนะเฟ้ย โค้กครับ มีวันหยุดด้วยหรือ พี่ๆเขาอ่ะ ยังไม่หยุดเลยสักวันเลยพ่อดูอารมณ์สิครับ ทั้งคราง ทั้งขู่ เลยถูกปล่อยให้ยืนเหงาแบบเดียวดาย ไม่ใช่เขาไม่รักนะโค้ก เขาให้โค้กปรับอารมณ์
เอาที่โค้กสบายใจเลยโค้กสบายใจแบบไหนแต่ได้แค่กระบะเดียวนะพี่เอาน้ำให้แค่กระบะเดียวนะแล้วเดี๋ยวช้าแล้วเดี๋ยวพี่พานมาปลุกต้องลุกนะ
หลังจากยืนเหงา บทบาทของเจ้าชายนิทราก็เริ่มขึ้นอีกครั้ง ปรับอารมณ์ได้แล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใส ล้มตัวลงนอนพ่นน้ำฟังพี่จันคุยแบบสายชิล ชิลจนหน้าหมั่นไส้
ลุกขึ้นมาแล้วลงตอนเที่ยงลงนอนอีก อืมเปียกยันตูด อืมเดี๋ยวต้องสาดโดนพี่นะ แรกนอนตัวแห้งเลยนี่ เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่เอาน้ำมาให้โอ้โหเย็นชื่นใจจริงๆเลยลุกเร็วลุกเร็ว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  เร็วชื่นใจจริงๆเลย เร็ว หมดแล้วหมดกระบะแล้วเต็มกระบะเลยเมื่อกี้เร็ว อย่าสาดโดนพี่นะ
นอนให้พอแล้วค่อยลุกมากิน ชีวิตดีดีนะ
เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ไป
พี่โค้ก
เอากล้วยสุกมาค่ะ กล้วยสุกกับสับปะรด
ก่อนจะหมดวัน เรื่องราวในวันนี้ทุกคนลืมหมดเลยเมื่อเห็นแบบนี้ เรื่องที่ว่าใหญ่กลายเป็นเรื่องราวที่เล็กลงทันที ในขณะที่ชายโค้กล้มตัวลงนอนด้วยความทุลักทุเลกว่าจะได้ท่าทางที่ถูกต้อง ลุ้นกันจนเหนื่อยเลยทีเดียว ขยับตูด ขยับหาง
นอนเนอะ อืม ไม่ลงนอนเร็วนะคะ ไม่ลงนอนเร็วนะคะลูก ปวดขาเออ ปวดขาลูกอะ ลงนอนเร็วจังเลย อืมอืม ถ้าไม่ดีอะทับหางตัวเองด้วยอีกแล้วฮะ อืม ทับหางตัวเอง <laughs> อืม นอนได้ที่ ได้ที่ยังได้ที่ยัง
และในช่วงเวลานั้นพี่จันเห็นสิ่งแปลกๆโผล่ออกมา จึงให้ทีมงานใช้เครื่องมือคีบออกมาจากร่างของโค้ก
เฮ้ย ออกมาเป็นรูเลยอะ ไหนไปดูรูหน่อยให้ลูก
สิ่งที่เราเห็นต้องบอกเลยครับว่าทั้งจุกทั้งเจ็บปวด
เอายาเบตาดีน
เรียบร้อย อืมเทใส่ไปในรูเลยอือ น้ำเกลือเฉยๆลูกน้ำเกลือเฉยๆ เอาเอาเบตาดีนกับน้ำเกลือล้างแล้วก็เอายายัด
หลังจากนำไปล้างมันคือตะกั่วที่เกิดจากลูกปืนครับ
แข็งนะ
โค้กต้องเจ็บขนาดไหน นี่แค่เม็ดเดียวนะครับ
พี่ลองใส่
ความลึกของบาดแผลจากวิถีกระสุนที่เจาะเข้าไปเนี่ย ถ้ามนุษย์อย่างเราเราโดนนะครับ อาจจะ ไอ ซี ยู หรือไม่ก็โดนเผามาแล้วล่ะครับ เลวจริงๆ ไปทำเขาทำไม แค่เขาได้ยินเสียงปืนเขาก็วิ่งหางจุกตูดแล้วล่ะครับ แต่ยิงใส่มันไม่ใช่ ตอนนี้ยังเหลือตะกรุดอีกหลายเม็ด ทีมงานก็ได้แค่คาดหวังว่าถ้าโผล่มาแบบวันนี้ก็คงจะช่วยได้ ผมบอกตรงๆเลยนะครับว่า วันนี้ผมเล่าเรื่องโค้กไม่ถูกเลย สงสารโค้ก เขาเจ็บก็บอกเราไม่ได้ ก็ได้แค่ฝืนยืน ฝืนนอน แล้วก็ฝืนเดิน ก็หวังได้แค่ว่าสู้ต่อไปโค้ก ขอขอบคุณคลิปข่าวจากกลุ่มช่วยเหลือสัตว์ป่านะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่มีความพร้อมอยากช่วยเหลือกลุ่ม เชิญได้นะครับที่กลุ่ม หรืออยากได้หมายเลขบัญชีเพื่อช่วยเหลือ ผมใส่ไว้ใต้คลิปนะครับ พบเห็นสัตว์ป่าพลัดหลง แจ้งเจ้าหน้าที่ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ ที่หมายเลข หนึ่งสามหกสอง แล้วก็อย่าลืมกดซับเพื่อรออัปเดตคลิปใหม่ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ